โตโยต้าสนับสนุนกรังด์ปรีซ์ระเบิดศึก TOYOTA HILUX REVO 10 เซียนประจัญบาน 2025 เฟ้นหาสุดยอดนักขับออฟโรดตัวจริงต่อเนื่องปีที่ 23 บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน จัดศึกใหญ่ TOYOTA HILUX REVO 10 เซียนประจัญบาน 2025 นำชาวออฟโรดสายโหดรวมตัวดวลเดือดกลางป่าที่สนามกรังด์ปรีซ์มอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้น ให้การสนับสนุนมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 23 รวมนักแข่งจาก 5 ชาติ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับออฟโรดตัวจริง ด้วยอุปสรรคที่ท้าทายที่ต้องใช้ทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และทักษะขั้นเทพขับเคี่ยวกันใน 4 รุ่นการแข่งขัน กับรถเข้าร่วมกว่า 137 คัน จาก 5 ประเทศได้แก่ ไทย เมียนมา กัมพูชา มาเลเซีย และสปป.ลาว ถือเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของ TOYOTA HILUX REVO รถกระบะยอดนิยม ที่ถูกขนานนามว่ากระบะมหาชน ทั้งในไทยและระดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยขับเคลื่อนความคึกคักให้กับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ขับขี่ในสนามที่ที่สุดของในประเทศไทยเราอีกสนามหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะก็เลยทำให้10เซียนประจันบานเนี่ยกับเราก็คือในปีนี้คึกคักและเห็นได้ชัดด้วยว่าลูกค้าของเราเองเนี่ยก็ยังเหนียวแน่นอยู่กับเรานะคะให้กำลังใจกับทุกท่านที่จะแข่งขันในวันนี้นะคะอยากให้ใช้ประสบการณ์จากที่นี่นะคะเป็นตัวพัฒนาจริงๆเชื่อว่ารถทุกคันที่มาในงานแข่งขันครั้งนี้พัฒนามาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยมีกำลังใจนะคะในการแข่งขันแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะสนามนี้เป็นสนามที่เราคิดว่าเป็นเรียกว่าที่สุดแห่งหนึ่งแล้วล่ะเราเองก็รู้สึกว่าโอ้โหเห็นแต่ละท่านเนี่ยทุ่มเทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากให้กำลังใจนะคะสำหรับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมันเป็นเรื่องของการแข่งขันได้ลงมือทำแล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าภูมิใจสำหรับตัวเราเอง
แน่นอนก็คือที่น่าตื่นเต้นก็คือสนามเราปรับใหม่ทุกปีนะครับปีนี้ก็เรียกว่าเป็นสนามที่โหดที่สุดเท่าที่เคยจัดมานะครับจำนวนรถที่เข้ามาร่วมเรียกว่า เยอะกว่าปีที่แล้วความจริงนะเยอะกว่าปีที่แล้วแต่ที่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ 23 ที่เราจัดก็คือ 23 ปีต่อเนื่องซึ่งผมก็ถือว่าอาจจะเป็นรายการมอเตอร์สปอร์ตรายการหนึ่งมั้งที่อยู่กันมาถึง 23 ปีนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวออฟโรดตั้งใจจะมารวมตัวกันประจำปีนะครับในงานนี้นะครับก็เป็นการชุมนุมทั่วทุก จังหวัดในประเทศไทย มารวมตัวกันครับกติกาก็ปรับนิดหน่อยครับแต่ทีนี้ว่าเราปรับเรื่องของวันเยอะขึ้นอีกวันหนึ่งเพื่อให้การแข่งขันไม่ดึกไปมากนักเพราะที่ผ่านมาจะมีบางวันนี้ถึงเช้าก็มีและทีมงานกรรมการก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับก็มาต่อก็ปีนี้เพิ่มวันพฤหัสมาอีกวันหนึ่งซึ่งก็ผลสำเร็จดีนะครับเลิกไปถึงไม่เกินเที่ยงคืนนะครับก็เรียกว่าปรับแล้วทุกคนก็พอใจมีเวลาซ่อมรถมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าทุกคน happy ดีนะครับถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวก็ต้องเดินทางผ่านมานะครับมาถึงอำเภอบ่อพลอยและแน่นอนอำเภอบ่อพลอยเนี่ยคนกว่า 4-5 พันคนมาอยู่รวมตัวกันนะครับแน่นอนโรงแรมเต็มหมดไปถึงเมืองกาญเลยนะครับและร้านค้าร้านอาหารแถวนี้ ก็ขายได้ดีนะครับเรียกว่าก็เป็นการกระตุ้นหลักๆเหมือนกันเพราะเฉพาะบ่อพลอยก็ไม่มีงานใหญ่อย่างนี้น่าจะเป็นงานเดียวในอำเภอบ่อพลอยครับสม10 เซียนปีหน้าก็มีการปรับไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังคงยังตอบไม่ได้ว่าจะปรับอะไรบ้างคงต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนมาร่วมถึงไม่มาแข่งก็มาร่วมดูแล้วก็มาเจอหลายๆคนก็ทุกคนก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับแต่ละคนก็มีอาหารมาแบ่งปันกันมีนู่นนี่นั่นแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างจังหวัดกัน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็มีดนตรีให้ฟังตอนคืนปีหน้าครั้งที่ 24 นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับไม่ว่าคนที่ชอบสนใจแข่งรถหรือจะมา training ขับออฟโรดหรือจะมาดูการแข่งขันหรือจะมาเที่ยวมาชมเชิญครับนะครับปีหน้าเดี๋ยวติดตามทางเพจกรังด์ปรีซ์มอเตอร์พาร์คได้นะครับ